ไม่เคยเห็นการเอาตัวรอดบนเกาะร้างที่สนุกขนาดนี้มาก่อน ในขณะที่คนอื่นต้องอดอยากมากถึง3วัน ผู้ชายคนนี้อยู่บนเกาะร้างที่เขาซื้อมาแล้ว กินอาหารทะเลอร่อยๆ มากมาย แม้จะเบื่อก็ยังสามารถพูดคุยกับฉลามได้ สนุกสนานกับการเอาตัวรอดในป่าอย่างเต็มที่ ทุกคนรู้ดีว่าปัจจัยแรกในการเอาตัวรอดคือแหล่งน้ำ โชคดีที่บนเกาะนี้มีต้นมะพร้าวมากมาย และเสี่ยวซัวมีทักษะการปีนต้นไม้ที่ยอดเยี่ยม ปีนขึ้นไปเก็บมะพร้าวได้ไม่กี่ครั้ง หลังจากดื่มน้ำมะพร้าวสดๆเพื่อเติมน้ำ เสี่ยวซัวตัดสินใจไปสำรวจเกาะนี้สักหน่อย ขนาดของที่นี่ไม่ใหญ่มาก มีเพียงพื้นที่ชุ่มน้ำตรงหน้าที่อาจมีอาหาร แต่เส้นทางนี้ดูเหมือนจะเดินยากหน่อย มีความเสี่ยงที่จะถูกเรียกตัวกลับบ้านอยู่บ้าง แต่ความเสี่ยงสูงมักมาพร้อมกับผลตอบแทนที่สูง ที่นี่คือที่อยู่อาศัยของปูเขียว ไม่ช้าเสี่ยวซัวก็พบอะไรบางอย่าง ดูหัวนี้แล้วไม่น่าจะหนักไม่ถึงครึ่งกิโลก็ต้องมี8ขีด แค่ตัวนี้ก็เพียงพอให้เขากินมื้อหนึ่งแล้ว แต่ดูเหมือนว่าหนุ่มคนนี้ยังไม่พอ เขายังพบเจ้าตัวใหญ่ในหลุมข้างๆ แต่ดูเหมือนว่าตัวนี้มีพลังต่อสู้ที่ไม่ธรรมดา ถ้าโดนหนีบเข้าให้ ผมคิดว่าการเดินทางครั้งนี้ของเขาคงจบลงก่อนเวลา เก็บเจ้าตัวใหญ่2ตัวนี้เสร็จแล้ว เสี่ยวซัวกลับพบอีกตัวหนึ่ง แต่ถ้าจับมากเกินไปก็ไม่สามารถกินได้ เพราะสุดท้ายเกาะของเขาก็เป็นของเขาอยู่ดี ไม่มีความจำเป็นต้องสิ้นเปลืองมากเกินไป ก็แบบนี้แหละ เสี่ยวซัวนำของที่ได้กลับมา ด้วยความสุขกลับไปที่ค่ายเพื่อเตรียมตัวกินมื้ออร่อย กลับมาถึงก็ให้ปูพี่อาบน้ำก่อน ให้พวกเขาอยู่ข้างๆอย่างสะอาดสะอ้าน แต่ดูเหมือนว่าทั้งสองยังไม่ค่อยพอใจ สักหน่อยก็อยากจะต่อสู้กับเสี่ยวซัวแบบตรงๆ ไปเก็บฟืนและมะพร้าวที่เน่าอยู่ข้างๆ ใช้มะพร้าวเหล่านี้ทำเป็นวงล้อมรอบ แล้วรีบจุดไฟขึ้นมา เมื่อไฟเริ่มลุกไหม้พอสมควร ถือเคสแล้วก็จับปูสองตัว มองดูไข่ปูที่เต็มไปหมด ฉันแค่อยากจะบอกว่าสามารถให้ฉันเอาชีวิตรอดได้ไหม รอจนฟืนไม่เหลือแค่ถ่าน ตอนนี้เป็นเวลาที่ดีที่สุดในการย่างปูเขียว เพราะการย่างไฟอ่อนๆช้าๆเป็นวิธีที่ถูกต้อง ก็แบบนี้แหละ พอเพิ่งมาถึงเกาะเสี่ยวซัวก็ได้สัมผัสกับการบริการสุดพิเศษนี้ คำนี้เข้าไปแล้วรสชาติยังติดอยู่ที่ริมฝีปากและมีรสชาติยาวนาน และไม่ใช่แค่รสชาติที่ดี ต้องรู้ว่ามันมีปริมาณโปรตีนเท่าไหร่ แต่ไม่รู้ว่ามันมากกว่าหมูเท่าไหร่ อาจจะเป็นเพราะปูสองตัวทำให้รู้สึกอิ่ม เขาไปเก็บกิ่งไม้สองท่อนที่ชายทะเลแล้ว เอาไปคาไว้ที่ต้นไม้แห้ง ทำอาหารเสร็จแล้วก็ทำการดึงตัวขึ้น แต่สนุกสนานก็ต้องสนุกสนาน ที่พักอาศัยก็ต้องสร้างขึ้นมา แต่เสี่ยวซัวไม่ได้มีความต้องการสูงสำหรับที่พัก แค่ไม้ไม่กี่ท่อนก็สร้างขึ้นมาได้ง่ายๆ แต่คืนนี้เกือบทำให้เสี่ยวซัวปวดหลัง ดังนั้นเช้าวันถัดมา ก็รีบเก็บวัสดุเตรียมสร้างที่พักใหม่ เห็นเสี่ยวซัวเอาไม้กลมๆปักลงดิน แล้ววางกิ่งไม้สองกิ่งเป็นคาน จากนั้นก็ลอกเปลือกไม้สดๆ ใช้มันยึดคานให้แน่นกับกรอบ ส่วนวัสดุสำหรับหลังคาก็ไม่ขาดแคลน ใบมะพร้าวพวกนี้ก็ดีมาก แค่ไม่คิดว่าการเก็บจะยากขนาดนี้ แต่เสี่ยวซัวก็มีวิธีของเขา แค่เป็นวิธีที่ทำให้ปวดหลังนิดหน่อย หลังจากที่นำใบมะพร้าวเหล่านี้ไปวางบนหลังคา อีกครั้งที่เขาได้ปูพื้นด้วยอะไรบางอย่างเป็นที่นอน ที่พักของเสี่ยวซัวก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่คือที่พักที่ดูเรียบง่ายที่สุดที่ฉันเคยเห็น หลับกลางวันแล้วรู้สึกหิวขึ้นมานิดหน่อย เสี่ยวซัวมาที่ชายหาดเพื่อหาของกิน เขาพบปลาไหลมากมายที่นี่ แต่การจะจับมันด้วยมือเปล่านั้น แทบจะเป็นไปไม่ได้ ดังนั้นเขาจึงต้องเดินต่อไปตามชายฝั่งเพื่อค้นหา ระหว่างทางเขายังพบสิ่งแปลกใหม่มากมาย เสี่ยวซัวยังทักทายพวกเขาอย่างเป็นมิตร เดินเล่นมาครึ่งวันก็แค่ในหลุมนี้ พบปูมะพร้าวตัวหนึ่งที่ติดอยู่ แต่เสี่ยวซัวกลับไม่มีความอยากอาหารกับสิ่งนี้เลย ดังนั้นหลังจากคิดทบทวนแล้ว เขาจึงตัดสินใจเสี่ยงไปดำน้ำเพื่อจับของกิน ต้องบอกว่าแหล่งทรัพยากรบนเกาะนี้ที่เสี่ยวซัวมานั้น อุดมสมบูรณ์จริงๆ แม้แต่กุ้ง lobster ก็ยังเห็นได้ทั่วไป ใช้เวลาไม่นานเขาก็จับได้2ตัว ตามธรรมเนียมเดิม กลับมาถึงก็เตรียมตั้งหม้อเจียวไข่ ขุดหลุมในทรายเสร็จแล้ว ใช้หินกองเป็นกองไฟ เมื่อไฟไหม้จนเป็นถ่านแล้วก็วางกุ้ง lobster ลงไป จนกว่าผิวจะกรอบและเป็นสีทอง มองไปที่กุ้ง lobster ที่สดและฉ่ำ มุมปากของฉันก็เริ่มไหลน้ำลายออกมาอย่างตื่นเต้น ส่วนเรื่องปริมาณโปรตีนของมัน ให้พวกคุณเดาเอง วันดีๆแน่นอนว่าต้องเริ่มจากอาหารอร่อยและวิวสวย ชัดเจนว่าต้นมะพร้าวที่ถูกพายุพัดล้มนี้ คืออาหารที่มีเอกลักษณ์ที่สุดบนเกาะ หลังจากดื่มน้ำมะพร้าวแก้วแรกในตอนเช้า เซียวซัวตัดสินใจว่าจะหาอะไรให้ตัวเองกินก่อน เขาหาไม้แท่งที่เหมาะมือได้ที่ชายหาด แล้วก็ทำให้ปลายแหลมเพื่อใช้เป็นหอกจับปลา จากนั้นก็ไปที่ชายหาดเพื่อเริ่มหาของกิน หลังจากค้นหาสักพัก ไอ้หนูนี่ดันไปเจออ่าวน้ำที่เหลืออยู่ตอนน้ำลง พบปลาตัวใหญ่ขนาดไม่เล็ก เห็นเสี่ยวซัวถือไม้ไล่ปลาจนมุม ไม่สนใจอะไรทั้งนั้นตีไปมั่วๆก็แบบนี้แหละ เสี่ยวซัวใช้ไม้เพียงอันเดียวจับปลาตัวนี้ได้ พอมองดูให้ดี นี่มันคือปลากระพงสีน้ำเงินหนัก2 ปอนด์ครึ่ง ต้องรู้ว่าปลาชนิดนี้ในประเทศราคาไม่ถูกเลย เฉลี่ยแล้วกิโลกรัมละ1 กิโล แค่ราคานี้ คุณก็สามารถจินตนาการได้ว่ารสชาติมันอร่อยแค่ไหน จัดการทำความสะอาดที่ชายทะเล เสี่ยวซัวเตรียมกลับไปทำอาหารทะเลมื้อใหญ่ของเขา ใช้หินเหล่านี้ล้อมไฟกองหินแบบง่ายๆ แล้วไปเก็บวัสดุที่แห้งสำหรับจุดไฟ ก็รีบจุดไฟขึ้นมา ตอนนี้ถึงเวลาที่ปลากระพงตัวนี้จะถูกนำเสนอแล้ว ผ่านไปเพียง15 นาที ปลาตัวอ้วนอร่อยถูกเสี่ยวซัวย่างจนหอมฟุ้ง กินข้าวเสร็จแล้วก็เริ่มนอนพักต่อ ชีวิตบนเกาะนี้ทำให้เขารู้สึกเบื่อหน่ายจริงๆ เพื่อฆ่าเวลาอันน่าเบื่อ เขาเตรียมตัวหาความตื่นเต้นให้กับตัวเอง ไอ้หนูนี่ดันไปเล่นดำน้ำแบบอิสระ มองดูทรัพยากรทางทะเลรอบตัวเขา ฉันแค่บอกว่าไม่สามารถกินหมดได้เลย ภายใต้แรงผลักดันจากความอยากรู้ เสี่ยวซัวก็ว่ายน้ำไปยังจุดที่ไกลจากชายฝั่งมากขึ้น เจ้าใหญ่ที่โผล่มาแบบกระทันหันทำให้เขาตกใจจริงๆ นี่คือปลาฉลามวาฬที่มีขนาดใหญ่โต พวกมันมักจะกินแพลงก์ตอนและปลาขนาดเล็ก สามารถบอกได้ว่ามีลักษณะนิสัยที่อ่อนโยนมาก เป็นปลาที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกที่ยังมีชีวิตอยู่ ความยาวทั้งหมดสามารถถึง 20 เมตรได้อย่างน่าทึ่ง หลังจากที่ลบความคิดที่จะกินมันออกไป เสี่ยวซัวหาเปลือกหอยขนาด2 ปอนด์ครึ่งกลับมา ก็ถือว่าเป็นการปลอบใจเขาที่ไม่ได้กินปลาฉลามวาฬ แต่พอจุดไฟได้ไม่นานฝนก็เริ่มตกลงมา เขาจึงต้องใช้เปลือกมะพร้าวปิดทับถ่านที่เหลืออยู่ ใช้อุณหภูมิที่เหลือทำให้หอยขนาดใหญ่สุก ฝนตกหนักครั้งแรกหลังจากมาถึงเกาะ ก็ทำให้เสี่ยวซัวดูตื่นเต้นเป็นพิเศษ เพราะนี่ไม่เพียงแต่จะให้สภาพแวดล้อมที่เย็นสบาย แต่ยังให้แหล่งน้ำจืดที่มีค่าแก่เขา หลังจากนำหอยที่สุกแล้วไปแช่ในน้ำทะเลเพื่อทำให้เย็นลง ก็สามารถขูดเนื้อหอยออกมาจากข้างในได้ มองดูเนื้อหอยที่อวบอิ่มนี้ทำให้ฉันอิจฉาจนแทบจะกัดฟันตัวเองให้แตก สามารถอยู่ในเกาะร้างที่ไม่มีผู้คนนี้ อาบน้ำเย็นจากน้ำธรรมชาติบริสุทธิ์ กินหอยใหญ่ย่างถ่านอร่อยๆ สนุกสนานกับความเหงาและอิสระที่หาได้ยาก นี่เป็นประสบการณ์ชีวิตที่แตกต่างออกไปจริงๆ อีกหนึ่งเช้าที่สวยงาม เสี่ยวซัวตื่นขึ้นในที่พักที่เขาทำแบบขอไปที พบกับน้ำจืดที่สะอาดและปลอดภัยรอบๆ แต่ปริมาณนี้ยังน้อยไปหน่อย จึงต้องไปหาต้นมะพร้าวที่ใจดีอีกต้น หลังจากที่เขากินน้ำจนเต็ม เสี่ยวซัวตัดสินใจว่าจะไปหาของกินก่อน ตามคำพูดที่ว่าพึ่งพาภูเขากินภูเขาพึ่งพาน้ำกินน้ำ ถ้าอยู่บนเกาะก็ต้องกินอาหารทะเล มีมีดเก่าที่ใช้ไม่ได้และไม้แท่งหนึ่ง หลังจากที่เสี่ยวซัวปรับปรุงมัน มันก็กลายเป็นหอกที่มีคุณภาพดี บวกกับความสามารถในการกลั้นหายใจได้2 ชั่วโมงครึ่งของเขา การจับอาหารทะเลเล็กๆนั้นไม่ใช่เรื่องยากเลย หลังจากที่ต่อสู้กับปลากระพงอยู่ครึ่งวันโดยไม่มีผลลัพธ์ เสี่ยวซัวพบปลาที่คิดว่าตัวเองซ่อนตัวได้ดี ความรู้สึกที่ไม่กลัวกล้องเลยทำให้เขากลายเป็นอาหารมื้อค่ำที่ยอดเยี่ยมในคืนนี้ สายตาเล็กๆของมันถึงแม้จะอยู่บนเตาย่างก็ยังไม่ละสายตาจากกล้อง หลังจากย่างปลาให้กรอบนอกนุ่มใน จากนั้นก็วางเปลือกหอยที่เก็บมาเมื่อกี้ลงไป แล้วก็หามะพร้าวมาหั่นให้ตัวเองดื่มน้ำ ทำอาหารมื้อธรรมดานี้ได้อย่างง่ายดาย ไม่นานเปลือกหอยย่างขนาดใหญ่ก็ถูกนำมาเสิร์ฟ มองดูสีสันของเปลือกหอยที่ย่างจนกรอบนอกนุ่มใน คำแรกที่กัดเข้าไปนั้นอร่อยจนไม่อยากหยุด เพียงแค่พึ่งพาของขวัญจากธรรมชาติ ชีวิตเล็กๆนี้ทำให้ฉันอิจฉาจนเกือบจะกัดฟันตัวเอง หลังจากขอบคุณอย่างเต็มที่ ถึงเวลาแล้วที่ต้องหากิจกรรมให้ตัวเองทำ เพราะตอนนี้บนเกาะนอกจากการกินและดื่มเขาก็ไม่มีอะไรทำ เขาเบื่อหน่ายจึงวิ่งไปเล่นทรายที่ชายหาดสักพัก ช่วงนี้เสี่ยวซัวพบว่าเขาเจอขนมเผ็ดหลายอย่างบนเกาะ ดังนั้นเสี่ยวซัวจึงตัดสินใจที่จะให้รางวัลตัวเอง สร้างที่พักพิงที่ยกสูงจากพื้น เขาไปหาชิ้นไม้ที่ชายทะเลแล้วนำกลับมา วางมันบนรากต้นไม้ที่ยกสูงจากพื้น ก็เป็นแบบนี้ ที่พักพิงที่ดูเหมือนจะง่ายแต่จริงๆแล้ว ง่ายกว่าก็เสร็จเรียบร้อย จุดเด่นคือความเรียบง่ายที่สามารถอยู่ได้ เขานอนพักอยู่บนที่พักพิงนั้นสักครู่ เสี่ยวซัวตัดสินใจไปเดินเล่นในสวนหลังบ้านของเขา เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเขาจับปูเขียวได้หลายตัวที่นี่ ไม่รู้ว่าวันนี้โชคจะเป็นอย่างไร พูดจบ ปูตัวใหญ่ตัวหนึ่งก็ปรากฏอยู่ตรงหน้าเขา ขุดออกมาดูหัวมันก็ดูน่ากลัวจริงๆ แค่ตัวนี้ก็เพียงพอให้เสี่ยวซัวกินมื้อหนึ่งแล้ว ดังนั้นเขาจึงรีบกลับบ้านทันที เมื่อกลับมาที่ชายหาด เขารีบทำความสะอาดเจ้าปูให้สะอาดเอี่ยม ขุดหลุมที่ชายหาด วางหินก้อนใหญ่ทับเพื่อปิดมันไว้ชั่วคราว จากนั้นเขารีบไปเก็บไม้และเชื้อเพลิง ในขยะทะเลเหล่านี้ ก็ยังมีของที่ใช้ได้อยู่มาก สำหรับเสี่ยวซัวที่อยู่บนเกาะร้างนี่ถือเป็นสมบัติ เมื่อเขาจุดไฟได้แล้ว เจ้าปูที่ถูกกดทับมานานดูเหมือนจะตายไปแล้ว แต่เสี่ยวซัวก็ยังพยายามช่วยมันอย่างเป็นสัญลักษณ์ มองไปที่เจ้าปูที่มีสีแดงอมม่วง เสี่ยวซัวตัดสินใจจะเพิ่มเครื่องปรุงเพื่อเพิ่มรสชาติ ในร่องหินที่ชายหาดเหล่านี้ มักจะมีเกลือทะเลสะสมอยู่บ้าง ใช้เพื่อเพิ่มรสชาติพื้นฐานให้กับเจ้าปูนั้นเหมาะสมที่สุด ถึงแม้ว่าปูตัวนี้จะดูมีน้ำอยู่บ้าง แต่ดูจากสีหน้าของเขารสชาติน่าจะไม่เลว ตามธรรมเนียมหลังอาหารต้องหากิจกรรมสนุกๆ ชัดเจนว่าการดำน้ำแบบอิสระนั้นเหมาะสมมาก พอจมลงไปก็พบปลากระพงขนาดใหญ่ตัวหนึ่ง เสียดายที่ไม่ได้เอาปลายิงลงไปด้วย ไม่อย่างนั้นอาจจะได้เพิ่มของว่างให้ตัวเองอีก หลังจากผ่อนคลายสักพัก เสี่ยวซัวถือปลายิงเตรียมกลับไปพักผ่อน กลับพบเซอร์ไพรส์เล็กน้อยระหว่างทาง เขาพบกะละมังอลูมิเนียมที่ถูกทิ้งไว้ใต้ตอไม้ สิ่งนี้มีประโยชน์มากสำหรับเขา เบสได้สัมผัสโลกเขากินปลาและปูทุกวันเลย เขาอยากได้ผักมาบำรุงวิตามินให้ตัวเองมานานแล้ว รีบไปก่อกองไฟ หาน้ำจืดสำหรับต้มผัก จัดการทำซุปผักป่าให้ตัวเองเรียบร้อย เจ้าหนูคนนี้คิดถึงเรื่องนี้มานานแล้ว กินปลาและเนื้อใหญ่จนเบื่อมาลองผักป่าก็ดูจะดีไม่น้อย หลังจากทานข้าวเย็นก็เริ่มนอนราบที่เดิมทันที